สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาดูวิธีการหมกหน่อไม้ ใช่ไหมแม่ หมกหน่อไม้ใส่หมู อันนี้ถ่ายไม่ทัน นี่ใบยอ ไปดูหม้อกันหน่อย ดูหม้อนี่ นี่เป็นตาแซ่บบ่นี่ นี่ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น นี่ ถ้าหมกจั่งซี้ หมกจักบาทนะแม่
25
อันนี้หมก 25 เด้อ
นี่
เออ เอาโชว์วิธีการห่อหน่อย นี่ใบตอง ขั้นตอนแรกใบตองเราต้องเอาไปตากก่อนเด้อจ้า เพราะซั้นมันสิกรอบเนาะ เราก็เอาใบตองมาเรียงกันสองชั้นจั่งซี้ เอาใบยอวางลง ใบยอ เขาเอิ้นใบยอ อันนี้มีประโยชน์เด้นี่ อ้าว ใบยอ เราก็ตักหมกลง แต่งความสวยงาม พับต้อมเข้ากัน <laughs> ต้อมเข้ากัน
ทำไมมันอันนี้
อ้าว พับ พับตุ้มเขา ตุ้มเขา แล้วก็เอาอีกอันหนึ่งมา เอาใบหนึ่งมาเพื่อความสวยงาม อ้าว ขัดไว้จั่งซี้ อ้าว เอาไม้จิ้มฟันมาขัดไว้ บ่ให้มันเหี่ย ตัดแต่งลายเพื่อความสวยงาม อ้าว ได้ละหนึ่งหมก แล้วก็เว้าไปสะแลดนี่ ข้อยเฮ็ดบ่เป็นเด้นี่ ซื้อเขากินซะ ง่าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวนี้นี่ ถ้าให้ข้อยหมกนี่ ข้อยบ่หมกเด้นี่ ซื้อกินง่ายที่สุด เพราะว่ามันเตรียมหลายขั้นตอน หมกที่สาม ที่สี่ ตามไป โอเค นี่ก็หมกหน่อไม้ยานาง ใส่หมูสามชั้น ทำนี่เด้อจ้า บ๊ายบาย